หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่สิบสี่ธันวาคมครับก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเรามาดูเลขเด่นเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่สิบสี่ของเจนุกบารมีมหาเฮงกันครับเลขสามตัวเน้นๆครับหกสามหก สามหกหก สองเก้าแปด แปดสองเก้าขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกบนหวยลาวพัฒนากันทั่วหน้านะครับ